สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาเปิดกรุเครื่องรางไม่รู้วัด ตะกรุดไม่รู้ที่
ก่อนคุยเดี๋ยว
แต่เก่า
ก่อนคุยเดี๋ยวเป่า สั่งให้ เอฟ ซี นะ
อ่ะเป่าเลยครับพี่ชัยลืมไปโอเค
นะ จะได้ เจริญรุ่งเรืองกัน
ครับ ครับผมของของพี่ชัยบางไทรนะครับ พี่ชัยครับ ไม่รู้ที่ไม่รู้วัดไม่รู้ไม่รู้ว่าเรียกอะไรเลยด้วยซ้ำไปมันยังไงครับพี่ชัย
ก็เก็บเก็บรวมมาหลายที่หลายทาง
ครับ
โดยที่เราก็ไม่รู้แต่เราชอบ
ครับ
เครื่องรางของขลังพวกนี้เรา ชอบแต่มันดูไม่เป็นแล้วก็ไม่รู้ที่เพราะมันเยอะมันหลากหลายมามาพร้อมกับพระในยุคก่อนๆยุคก่อนๆเราก็ออกไปคลิปแล้วนี่ก็ยังเหลืออยู่พอสมควร
ครับ ครับ ครับ
มีเอฟ ซี แบ่งไปวันนี้เราพิเศษอีกหนึ่งวันเราก็เออมามาเปิดเผยให้อีกครั้งหนึ่งเผื่อ เอฟ ซี เผื่อท่านใดอยากได้อยากศึกษาอยากแบ่งปันก็แบ่งกันไปอย่างที่เราเคยบอกเมื่อก่อนนี้เราเหมา
ครับ
มาจากบ้านเรือนไทย มาจากที่ไหนแต่ไหนไปเป็นเซลล์ไปเหนือล่องใต้เราก็เก็บมาส่วนมากจะเหมารวมมามากกว่ายกเป็นถุงมา
ครับ
ไม่ได้ยกเป็นชิ้นหรอกสมัยก่อนราคามันก็ไม่ไม่ไม่ได้แพงเพิงอะไร
ครับซื้อมาเป็นถุงๆเลย
ไปเจอ เหมามาเป็นถุงๆเหมือนเขาขันเงินพวกถ้วยทองพวกอย่างอื่นด้วยที่เราได้มาก็รวมๆมา
ครับ
ก็มันเยอะก็เลยมาเปิดมาดูมาชมมาให้ เอฟ ซี ได้ แบ่งบูชาหรือไม่ก็เข้ามา
ครับ
ทักทายได้
อย่างตะกรุดทุกนี้นะครับสนใจดอกไหนแคปไว้เลยนะครับ
อันนี้ก็ไม่รู้ที่นะว่าของท่านเป็นอะไรบ้าง
นี่นะครับไม่รู้วัดไม่รู้ที่ของพี่ชัยบางไทรนะครับ พี่ชัย
ดูดูได้แผนภาพได้ซ้ายฝาบนล่าง
พี่ชัยครับ ไม่รู้ที่ไม่รู้วัดแล้วแล้วเช่ามาได้ไง
มันต้องมันเหมารวมอะสมัยก่อนที่สิบกว่าปีที่เราเป็นเซลล์เนี่ยเราไปเดินตามตอนเช้าก็ยังบอกอะตอนเช้าเราหาข้าวทานตามตลาดนัดตามที่เขามีแผงผ้าเราก็เดินเฉียวไปเฉียวไปก็เจอบางทีก็เจอกองนึงเจอถุงนึงเราชอบอย่างเราชอบชิ้นนึงแต่มันต้องเหมาสิบชิ้นเหมายี่สิบชิ้นเหมือนปนมากับเงินสตังค์ดูสารพัดเยอะแยะขันเงินขันทอง
ครับ
ที่มีมาเราก็เอ้ารวมมารวมมารวมมา โดยที่ไม่รู้ที่หลากหลายที่มาจากหลายทั่วทั่วทุกสารทิศแหละ
ที่กำลังถ่ายอยู่นี่นะครับชอบชิ้นไหนแคปไว้เลยนะครับ คือ
เพื่อนๆก็เข้ามาดูได้เข้ามาชมได้เข้ามาว่าและติได้ไม่เป็นไร
ครับผม ครับผม
เราก็ คุยกันได้
พี่พี่ชัยอ่ามีมีเอฟ
เฮฮา
ซี มี เอฟ ซี แบ่งไปเยอะไหม
ก็พอมีแบ่งไป
ครับผม
เป็นบางนั่นเขาก็แคปมาเราก็แบ่งไปแล้วช่วงนี้ก็มีเทศกาลการการงานงานเราก็
ครับ
ทำบุญแบ่งกันไป
ครับผม
อันนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งของเก่ามีเดี๋ยวให้แคปรูปไปซ้ายฝาแล้วก็นี่มีพระพระแผงถึงสองได้ไหม
นี่นี่นะครับ
พระแผงก็ยังมีอยู่นะ
สมเด็จแผง ยังมีอยู่
แล้วนี่ก็มีนี่ ภาพวาด อันนี้มันซึ้งมากเลยเพื่อนให้มา
ของใคร
ของอาจารย์อาลี
หออาจารย์อาลี
อาจารย์อาลีแกว่าได้ซึ้งมากลึกมากลึกจนเราดู
ถ้าถ้า ถ้าใครสนใจ
<laughs> เราจนดูไม่ได้
ถ้าถ้าใครสนใจ
แต่เซียนอ่ะเขาดูเป็น
ถ้าใครสนใจแบ่งไปได้นะครับ
สมองเราไม่ถึง <laughs> ไม่ถึงไม่ถึง
ครับผมเสพไม่ถึงนะครับพุทธศิลป์แบบนี้พี่ชัยเสพไม่ถึง ครับผม
เราได้แต่บูพื้นพื้นพระเรายังดูไม่เป็นเลยแล้วแต่ความชอบของคน
อ่าสมเด็จแผงของพี่ชัยนี่นะครับ
ที่เราเก็บไว้ ก็มีอยู่
ไม่น้อยนะครับ
เดี๋ยวให้แผนภาพไปดู
ด้านหลัง
สมเด็จสมเด็จแผงพิเศษ พิเศษก็มี
สมเด็จ ที่เป็นพิเศษนะครับที่เป็นรูป
ส่วนมากงานแบบนี้เขาจะเอาไว้ปรับฮวงจุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาไม่กล้าเอาไปแฝนหรอกเดี๋ยวพวกขโมยบ้านหรือไม่ก็ตั้งไว้ที่หน้าหิ้งพระบูชา ก็จะเหมาะ
นี่นะครับสมเด็จแผงนะครับ
เราเองก็ชอบเราเองก็เลยสะสมนี่ก็แบ่งปัน
เฮ้ยเต่าเต่าเต่ามีคนแบ่งไปไหมครับพี่ชัย
เต่าก็พอมีแบ่งไปเหลือน้อยแล้วเนี่ยแบ่งไป
เอ้ย
ขัน
แบ่งไปเหลือน้อยแล้ว
ขันน้ำมนต์ก็เหมือนกัน
ครับผม
เออที่นี้เลยไม่ได้ให้มาดู
ครับผม
เขาก็เอาไปแล้วก็ไปบูชาเจริญรุ่งเรืองก็แบ่งกันไปเหมือนกับพระนี่แหละหลักร้อยหลักพันก็แบ่งกันไปเพราะเอาไว้เยอะก็เป็นภาระแบ่งกันไปก็เออไม่มีอะไรก็แบ่งแบ่งไป
ครับผม ครับผม
เราเองก็ชอบทำบุญเราก็สะสมมาแล้วก็อยากได้ก็เอาไป
ครับ
นี่บางที เอฟ ซี สั่งมาองค์สององค์ทีผมก็แถมไปโดยที่ไม่ได้บอกเปิดแล้วถึงเจอก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ที่เขามาช่วยแบ่งปันไป
ครับผม
แบ่งปันไปแล้วก็
เงินที่แบ่งปันนะครับเอาไปทำบุญสร้างวัดอะไรอยู่ครับตอนนี้ครับพี่ชัย
ส่วนหนึ่งก็เอาไปสร้างวัดตอนนี้ก็เป็นรูปเป็นร่างเยอะแล้วเดี๋ยวเที่ยวหน้าเราจะขึ้นไปทำ เอฟ ซี ไปตามเพราะว่าพระก็สร้างเสร็จแล้ว
ครับ ครับ
ออกพรรษาก็จะได้ทำพระกันทีนึงเพราะโควิดมันก็เริ่มเบาบางไปแล้ว
ครับ ครับผม
เดี๋ยวสักออกพรรษาแล้วปลายปลายปีคงจะได้ขึ้นไปทำคลิปกันหลายคลิป
ครับผม
เพื่อจะตามรอยบุญแล้วก็ บุญที่เราได้ทำไว้ในอดีตแล้วก็ไปสร้างพระกันเพราะพิมพ์ทุกอย่างเสร็จหมดแล้วรอรอจังหวะเดี๋ยวรอเวลา
ครับผม
เราก็จะได้มีโอกาสได้ทำบุญกัน
พี่พี่ชัยเครื่องรางที่โชว์อยู่บนโต๊ะเนี่ยหลายคนรู้จักหลายคนทูมาบอกชื่อพี่พี่ชัยได้
ใช่ เอฟ ซี เขาเป็นคนบอกเรา
ครับ
เราเราไม่ไม่รู้ เอฟซีเขาจะเป็นคนบอกเราว่าอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
ครับผม ครับ
ราคาได้เท่าไหร่เราก็เออแบ่งปันไป
ครับ
ไม่แพงก็เอาไป
ครับผมนี่นะครับ มีทั้งแหวนพิรอดทั้งอะไรในถาดนี้นะครับมีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ มีหุ่นพยนต์มีแหวนพิรอดนะครับ
เราไม่ไม่ทราบที่มาที่ไป
พี่ชัยส่วนใหญ่แบ่งไปในราคาที่จับต้องได้
หลักร้อยหลักพัน
หลักร้อยหลักพันนะครับ
หลักหมื่นไม่มีเนาะเพราะเราก็ดูไม่เป็นนี่ก็เซียนมาที่พระในเรือนสมัยก่อนนะก็เก็บไปเยอะมากผมก็ยังเสียดายองค์ละห้าร้อยองค์ละพันเซียนเอาไปเยอะแล้ว
อ่า เสียนเอาไปเยอะแล้ว
<laughs> แต่ว่ายังมีอยู่เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอามาลองประสอนลึก
มี อาทิตย์หน้ายังมีมีมีอยู่ไม่น้อยนะครับ
ๆเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีคลิปหน้าให้เปิดให้ดูว่าพระเหรียญปัจจุบันเนี่ยเกจิที่สร้างหนึ่งกว่าเนี่ยเรายังมีอยู่หลายหลายร้อยเหรียญ
ครับ
เดี๋ยวจะมาเปิดให้ เอฟ ซี ดูอันนี้ก็ชมของเก่าไปเราๆก่อน อันนี้ก็แคปมาได้แคปรูปมาได้หรือโทรศัพท์มาก็ได้ ศูนย์ แป หนึ่ง สี่ สี่ หก แปด สาม สอง เก้า เข้ามาทักเข้ามาชมเข้ามาติได้
ครับผม
แล้วก็นี่ก็มีพระสำหรับไว้แฝน
ครับ
ของเก่าของโบราณ ชุ
ก็เนี่ย
ช่วงนี้ก็ดีขึ้นแล้วโควิดเราก็ดีใจกับเพื่อนทุกคนด้วย
ครับ มีมีมี มีมีคนเข้ามาเยี่ยมชมเยอะขึ้นไหมพี่ชัย
ก็เริ่มมาเรื่อยๆ
อ่า
เพราะว่าเบาบางไปแล้วก็แวะเข้ามาเยี่ยมชม
ครับ
แล้วก็แคปรูปไปแล้วก็ส่งไป
ไกลๆที่สุดมาจากไหนพี่ชัย
ไกลๆที่สุดเหรอ โอ้โหเราบางทีก็ไม่ได้ถามหรอกบางทีก็มาจากหัวหินมาจาก จันทร์อย่างเงี้ยมาจากระยองเงี้ยก็มา
ครับ
ก็มาเที่ยวกันบางทีเขามาเยี่ยมธุระกรุงเทพเขาก็แวบมา
ครับผม
เพราะเอฟ ซี เขาก็คงไม่ได้มาหาเราโดยตรงเราบางทีก็มาธุระมาหาลูกหาหลานในกรุงเทพก็แวะมา
ครับผม
เราก็ก็ก็ดีใจอ่ะที่เขามาเยี่ยมเยือนมาติชมมาดูนู่นดูนี่พระสายประวัติศาสตร์เราก็ยังมีเยอะ
ครับผม ครับผม
อันนี้ก็มีของเก่ามีของเก่าก็ให้ดูไปก่อน
ครับพี่ชัยตอนนี้ห้องนี้จะจัดเป็นพิพิธภัณฑ์อะไร
ของเก่าเป็นพวกตะเกียงพวก
ถ้วยทอง
ถ้วยทองพวกอะไรที่พอ
เตารีดนะครับที่เห็นอยู่นี่เป็นเป็นส่วนหนึ่งห้องจัดแสดงของเก่า
พอพอพอวางกันได้มันยังไม่เสร็จ
ครับผม
เพราะทุกวันนี้ก็มัวแต่หาคลิปส่งคลิปแล้วก็แพนภาพให้ลูกค้าเลยไม่มีเวลาจัดชั้นบนทั้งบนก็สามสี่ห้องก็ยังไม่ได้จัด
นี่ชั้นล่างค่อนข้างจะจัดไว้ค่อนข้างเรียบเลย
จัดเป็นบางเป็นบางจุดได้สมบูรณ์แล้วพอได้แล้ว
นี่นะครับส่วนหนึ่งของห้องในพิพิธภัณฑ์ของพี่ชัยนะครับแกลเลอรี่ส่วนตัว
เล็กๆ
ครับผมเล็กๆครับผม
ก็ไม่ได้ไม่ได้เยอะแยะอะไร มาแบ่งไป
ครับ
วันข้างหน้ามีเวลาเราก็ได้จัดขึ้นข้างบน
ครับ
หรือว่าเพื่อนวันข้างหน้ามันหมดแล้ว เอฟ ซี ปีหน้าอาจจะเปิดเป็นระบบ จะได้มากันเยอะขึ้น
ครับผม นี่นะครับอ่ะ
ก็ลองดูพระแผง
พระแผงนี้เป็นราคาที่จับต้องได้นะครับ
ใช่เขาพระแผงนี่ก็ไปเยอะแล้ว
ไปเยอะแล้วมีคนแบ่งไปเยอะแล้วไม่น้อยนะครับ
พอสมควร พอสมควร
อันนั้นแผงใหม่นะครับพระ
อันนี้เป็นแผงเป็นพระประดับ
น่าจะเป็นช่างวังสายวัง
ไม่ทราบอ่ะแต่อันนี้มันออกค่อนข้างสวยอ่ะมีมีเสน่ห์
อ่าสายสายประวัติศาสตร์สายประวัติศาสตร์นะครับ
อ่ามีใบโพเป็นรูปใบโพเป็นรูปน้ำเต้า
ครับ
เออเราเห็นอย่างเงี้ยแต่มันมีความหมายลึกๆนะ
ครับ
เอออย่างนี้ใบโพมีรูปปู่โต แล้วก็มีน้ำเต้าน้ำเต้าก็หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ก็บอกอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมแล้วอันนี้ก็
มีใบโพเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ
แล้วก็เป็นอันนี้อันนี้เป็นเรือปู่โตกับฤาษีอันนี้ก็หายากนะมีน้อยที่เห็นเห็นมาก็มีบางอาจารย์บางท่านที่เขาเห็นมีอยู่
ครับ ไม่กี่ลำนะครับ
แล้วก็ก็มีสังแล้วมี หอย เพื่อนๆก็ทักเข้ามาได้
ครับผม
เนี่ยอันนี้มีมีมีเสน่ห์ตรงที่ตรงกลางประดับประดับพลอยประดับแก้วแหวน
เป็นพระอ่าครับ อันนี้นะครับ เงา
ส่วนมากจะเป็นปู่โตทั้งนั้นเลยเป็นรูปปู่โตทั้งทั้งหมดมีอยู่ไม่เยอะสิบกว่าแผงก็ไม่ก็น่าน่าน่าจะหมดแล้วเพราะเหลือเราเหลืออยู่สิบกว่ายี่สิบลังก็หมดแล้ว
ครับ ครับ
เพราะที่เราเปิดมาเรื่อยๆอันนี้เพื่อนๆก็
ครับผม ครับ
เข้ามาได้เข้ามาชมได้
นี่นะครับถ้าใครสนใจพระชุดไหนนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ
ครับ
เบอร์โทรศัพท์ครับพี่ใหญ่
ศูนย์แปดหนึ่งสี่สี่หกแปดสามสองเก้าอยู่เพชรเกษมหกสิบเก้ากรุงเทพ
ครับ
พระมหานครเข้าเข้ามาอยู่ตรงข้ามกับวัดทองเนียมตอนนี้เรามีป้ายอยู่ด้านหน้าแล้ว
มีป้ายแล้ว
จ้ามีป้ายแล้วชัยบางไทรเข้า
มีคนมีมีคนมาหาแล้วไม่เจอ
<laughs> ลูกค้าเขาเออมาหาแล้วไม่เจอเอาให้ขึ้นป้ายหน่อยก็เลยไปขึ้นป้ายให้แล้วเดี๋ยวนี้ก็หาง่ายแล้วก็สะดวกสบายเข้ามาก็ติด
อ่า เฟซเฟซพี่ชัยชื่อมงกุฎสยาม
มงกุฎสยามที่ภาพเนี้ยเข้าไป
ด้านหลังนะครับ
แต่ยังไม่ได้จัดระเบียบเข้าไปที่นั่น
ครับ
เฟซก็มีล้างไว้ยังไม่ได้ใส่ผ้าใส่อะไรเข้าไปเข้า YouTube เลย
ครับผม เข้ามาดู YouTube ผมเนี่ยนะครับ แล้วก็ดูหลาย ๆ คลิปหน่อยของพี่ชัยบางไทร
แคปแคปมาได้เลย
ครับ สนใจ อันไหนแคปมาได้เลยนะครับ
ใช่
ราคาจับต้องได้ทุกองค์นะครับ
ก่อนจบก็เช่นเคย
ครับ
เราก็ยังมี คำอวยพรให้
ครับผม
นี่ก็ใกล้ปีใหม่แล้ว เอานะ
ครับผม
นะมั้ง
แค่นี้ครับ สวัสดีครับ